สาวกลิเวอร์พูลไถจอรอข่าวโรเมโอ ลาเวียเมื่อไหร่จะมาสักที หลังเซาท์แฮมป์ตันส่งสัญญาณบอกเป็นในไม่มีชื่อในทีม เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา และทัศนฟุตบอลน่าเชียร์วันนี้จากเฮียอวย สวัสดีครับกลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับในวันนี้ก็พบกันเป็นประจำนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ตามธรรมเนียมนะครับ ขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งคอมเมนต์แล้วก็หนึ่งแชร์นะครับช่วยเฮียหน่อยละกันนะครับ
Okay.
เข้าไปกดติดตามกดกระดิ่งได้นะครับ เพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับของลิเวอร์พูลแล้วก็ทัศนฟุตบอลที่น่าเชียร์ในวันนี้จากเฮียนะครับ ส่วนใครที่อยากร่วมสนุกนะครับในการทายกิจกรรมนะครับ แล้วก็เก็บคะแนนเพื่อรับรางวัลนะครับ เป็นเสื้อฟุตบอลสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็เข้าไปติดตามได้ในเพจของเฮียนะครับ จะเริ่มกันในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้หรือวันอาทิตย์นี้นะครับ ที่จะเจอกับ
Okay.
ทางด้านเชลซีนะครับ เราต้องบุกไปเยือนเชลซีนะครับอ่าก็มีข่าวดีนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่อยากให้เขาเจ็บนะฮะอ่าเอ็นคุนคูนะครับ ก็ได้รับการผ่าตัดหัวเข่านะครับ น่าจะถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ โอ้ น่าเสียดายจริงๆนะครับ เอาละวันนี้เราก็มาพูดถึงนะครับ ที่เฮียเกริ่นไว้ก่อนนะครับ ในข่าวการรอคอยของทางด้านลาเมโอลาเวียจะมาเมื่อไหร่นะครับลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องรอรุ้นกันเลยนะครับ เพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ส่งสัญญาณนะครับว่าลาเมโอลาเวียนะครับอาจจะได้ย้ายมาอยู่สโมสรลิเวอร์พูลนะครับหลังไม่ใส่ชื่อโรเมโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมนะครับ ที่อยู่ในชุดในทีมที่ออกไปแพ้ให้กับจิลลิงแฮมสามประตูต่อหนึ่งนะครับในศึกคาราบาวคัพรอบแรกนะครับ เมื่อค่ำคืนวันอังคารหรือว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับนะงานวันที่แปดสิงหาคมนะครับ หลังเจ้าตัวนะครับมีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลนะครับว่าจะย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลอยู่ตลอดเวลานะครับ ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลนะครับก็ยื่นซื้อมิดฟิลด์วัย สิบเก้า ปีนี้มา สาม รอบแล้วนะครับ แต่ก็โดนเซาท์แฮมป์ตันปฏิเสธ จะไม่ปฏิเสธได้ไงวะก็ยื่นไปแค่นั้นนะครับนะโดยรอบล่าสุดเนี่ยที่ยื่นไป สี่สิบหก ล้านนี่ก็เรียบร้อยนะครับโดนปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันนะครับหรือว่านักบุญแดนใต้เนี่ยต้องการค่าตัวของลาเวียอยู่ที่ ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถึงจะถูกปฏิเสธไปสามรอบก็ตามนะครับ ลิเวอร์พูลก็ยังจะพร้อมนะครับเจรจา แล้วก็ยื่นข้อเสนอต่อไปนะครับแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันไม่ปิดโอกาสลิเวอร์พูลนะครับนะ เชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะทำการยื่นข้อเสนอเข้าไปในอีกไม่ช้าเนี่ยครับน่าจะปิดดีลได้สำเร็จนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการกองกลางตัวรับคนใหม่นะครับเข้ามาแทนฟาบินโญ่นะครับที่ย้ายไปอยู่กับลีกซาอุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลาเวียเนี่ยเป็นนักเตะที่สร้างชื่อในตำแหน่งมิดฟิลด์แล้วก็เป็นที่น่าจับตามากที่สุดเลยนะครับตั้งแต่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมาร่วมทีมกับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนะครับโดยลงเล่นทั้งหมดนะครับสามสิบสี่เกมนะครับในทุกรายการให้กับนักบุญแดนใต้นะครับ ทำประตูไปได้หนึ่งประตูนะครับแล้วก็บวกกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยนะครับ
Okay.
ถึงอย่างไรนะนักเตะก็อยากย้ายมาอยู่ที่แอนฟิลด์อยู่แล้วนะครับนะ นักเตะอ่อยมาขนาดนี้แล้วก็ให้ไปเถอะครับห้าสิบล้านปอนด์นะฮะ เอฟ เอส จี อย่าขี้เหนียวนักเลย ถึงได้มาก็ยังไม่ได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลอยู่ดีนะครับในนัดที่จะเจอเชลซีเพราะว่ายังไม่ได้มีทามีการร่วมฝึกซ้อมกับ นักเตะเพื่อนร่วมทีมเลยนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งได้ตัวมาเร็วนะครับก็จะทำให้ มีการ ร่วมฝึกซ้อมอปรับแท็กติกนะครับปรับตัวเรื่อยๆนะครับทำให้ทีมมันน่าจะ smooth ขึ้นนะครับแล้วก็เจอร์เกนคล็อปก็ต้องการนักเตะเป็นอย่างมากด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เอฟ เอส จี นะครับได้โปรด please please นะครับฝากไปถึง เอฟ เอฟ จี นะครับ ควักกระเป๋าบ้างนะครับขายไปได้ทั้ง จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับแล้วก็ฟาบินโญ่ด้วยนะฮะนะ ขายได้ทั้งเงินนะครับแล้วก็ลดค่าเหนื่อยด้วยนะครับห้าสิบล้านปอนด์จ่ายให้กับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันไปเถอะครับแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เพิ่งขายให้อ่าลิฟาเมนโตนะครับไปให้กับนิวคาสเซิลนะครับที่ทีมเงินถุงเงินถังอยู่แล้วนะครับสี่สิบล้านปอนด์นะครับเพื่อที่จะไปเป็น backup ให้กับ คีแรนทิปเปียนะครับงานนี้เซาท์แฮมป์ตันคงกำไรอื้อซ่านะครับถ้าขายได้ทั้งหมด ทั้งสองคนนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยผลิตนักเตะมาขายให้กับลิเวอร์พูล เหลือเกินนะครับไล่ไปตั้งแต่ซาดิโอมาเน่นะครับโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะฮะเวอร์กิลฟานไดนะครับ อ่า รวมไปถึงอดัมลาลาน่าแล้วก็ ใครอีก โอ้เยอะแยะไปหมดนะครับนับไม่ถูกนะครับซื้อมาเยอะมากนะครับจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับเรียกว่าเป็นสาขาสองของลิเวอร์พูลกันเลยทีเดียวนะก็ว่ากันไปโอเคครับแล้วก็มาถึงคิวในการที่เฮียจะเชียร์ฟุตบอลในวันนี้นะครับในทรรศนะฟุตบอลน่าเชียร์วันนี้นะครับสำหรับเฮียนะครับคัดมาสามคู่สามทีมนะครับในวันนี้เราไปเริ่มคู่แรกนะครับ จะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับระหว่างพานาติไนกอสกับโอลิมปิกมาร์เซนะครับ คู่นี้นี่ยังไม่เคยพบกันมาก่อนเลยนะครับพานาติไนกอสนะครับเข้ารอบ มาได้นะครับโดยการเอาชนะดานิโปมานะฮะดานิโปนี้ก็เป็นทีมจากทางด้านยูเครนนะครับนะ ก็นัดแรกพานาติพานาติไนกอสเนี่ยก็เอาชนะบุกไปเอาชนะดานิโปมาได้สามประตูต่อหนึ่งแล้วก็มาเสมอในบ้านนะครับ สองประตูต่อสองก็ผ่านเข้ารอบมาได้แล้วก็มาเจอกับทางด้านโอลิมปิกมาร์เซนะครับที่เพิ่งอุ่นเครื่องไปสี่นัดนะครับก็ชนะสองและแพ้สองนะครับถือว่า ฟอร์มเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าวันนี้นักเตะของทางด้านโอลิมปิกมาร์เซเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งนะครับเพราะทุกตัวนี้ยังอยู่กันครบหมดแล้วก็ยิ่งได้เพิ่มมาอีกนะฮะไม่ว่าจะเป็น โอบาเมยองนะครับ เลนานโลดี้นะครับรูเบนบลังโก้นะครับอิสไมล่าซาพวกนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเป็นทีมที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับวันนี้นะครับแฮนดิแคปไปอยู่ทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซนะครับอ่าก็คงต้องเชียร์ไปที่โอลิมปิกมาร์เซนะครับในคู่แรกนะครับคู่ที่สองนะครับก็จะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันนะครับระหว่างกลาสโกว์เรนเจอร์นะครับทีมแกร่งจากสกอตแลนด์นะครับพบกับเชลเวตนะครับทีมที่มาจากทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับกลาสโกว์เรนเจอร์ก็ยังไม่ได้ เล่นอย่างเป็นทางการนะครับมีอุ่นเครื่องนะครับสามนัดนะครับชนะหนึ่งแพ้ไปสองนะครับส่วนทางด้านเชอร์เวตนะครับก็ได้ลงเล่นในทางในเกมของสวิตเซอร์แลนด์อยู่แล้วนะฮะเปิดมาสามนัดแล้วนะครับแล้วก็ใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มไอ้รอบคัดเลือกเนี่ยก็ ผ่านเข้ารอบมาได้เลยโดยการเอาชนะจุดโทษนะครับลาซิ่งเก่งนะครับทีมจากทางด้านเบลเยียมมาได้นะครับถือว่ากระท่อนกระแท่นนิดหน่อยนะฮะ <laughs> ส่วนวันนี้นะครับเมื่อโคจรมาพบกันแล้วนะครับทางด้านกลาสโกเรนเจอร์นะครับเล่นในบ้านนะฮะแล้วก็มีขุมกำลังที่ดีนะครับและท้ายสุดแล้วนะฮะเฮียก็ยังมองว่ากลาสโกเรนเจอร์น่าจะเอาชนะเชอร์เวตไปได้นะครับคู่นี้เฮียขอเชียร์ไปที่กลาสโกเรนเจอร์นะครับมาถึงคู่ที่สามนะครับเป็นฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับหรือว่าลีกคัพอังกฤษนะครับในการพบกันระหว่างลีดยูไนเต็ดนะครับกับชูบิรี่นะครับในรอบแรกนะฮะ ลีดยูไนเต็ดนะครับเคยพบกับชูบิรี่มานะครับในลีกคัพเหมือนเช่นเดียวกันนะฮะก็เคยเอาชนะมาได้นะครับสี่ประตูต่อศูนย์ในปี สองพันสิบสอง นะครับ และลีดนะครับก็นัดที่ผ่านมานะครับในการที่เล่นในฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพล่าสุดก็ตามตีเสมอคาร์ดิฟซิตี้ไปสองประตูต่อสองนะครับเป็นทีมที่เล่นค่อนข้างที่จะ ดุดันแล้วก็เน้นเกมรุกนะครับเกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับส่วนทางด้านชูบิรี่นะครับในการเล่นในลีก ลีกวันเนี่ยก็เอาชนะเชลแนมมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะก็เป็นทีมที่ ประมาทไม่ได้นะครับแต่วันนี้แฮนดิแคปนะครับยังอยู่ที่ลีดนะครับลีดก็น่าจะเค้นฟอร์มตัวเองออกมาได้แล้วก็ น่าจะชนะไปได้คู่นี้เฮียขอเชียร์ไปที่ลีดยูไนเต็ดนะครับ ก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับทัศนฟุตบอลน่าเชียร์วันนี้นะครับจากเฮียอวยนะครับก็ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็สวนได้นะครับ ส่วนข่าวข่าวของราเมลราเวียก็ติดตามกันต่อไปนะครับนะคงจะได้ชูเสื้อของลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้นะครับเฮียบอกว่าจะเป็นแบบนั้นส่วนใครที่อยากได้เสื้อของลิเวอร์พูลก็เข้าไปร่วมในกิจกรรมนะฮะในเพจของเฮียได้เลยนะครับไปร่วมตอบคำถามในกิจกรรม ของทุกๆ ครั้งที่จัดนะครับเก็บคะแนนกันไปเรื่อยๆนะครับใครมีคะแนนสูงสุดนะครับรับไปเลยนะครับเสื้อสโมสรลิเวอร์พูลนะครับทีมเยือนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาชมจนจบแล้วนะครับก็ฝาก กดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ออกไปด้วยแล้วกันนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียนะครับทุกคนจะได้เห็นช่องของเฮียกันเยอะๆนะครับแล้วก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ